อืม
ยุคนี้ถ้าใครที่ไม่ทำคลิปสั้นนะ
ตาย <laughs> ตายทั้งเป็น
<laughs> มีลูกน้องตัดคลิปให้แล้วล่ะ
อ่าครับ
แต่ลูกน้องตัดออกมาแล้วมันยังดูแห้ง บางทีก็เป็นหัวพูดได้ ไม่มี insert ไม่มี
อืม อืม
tie-in ไม่มีอะไรลงไปเลยบ๊อบบี้พูดในฐานะที่เป็นมือใหม่แล้วมีลูกน้องพากันงมพากันทำอย่างน้อยก็ยังดีนะที่มีลูกน้องบ๊อบบี้ลุยไปกับบ๊อบบี้ทั้งๆที่บ๊อบบี้ก็ไม่รู้ลูกน้องก็ไม่รู้อ่ะลุยกันไปทำกันไปมันก็รู้สึกว่ามันแห้งดูคลิปตัวเองก็ดูไม่จบแต่ถ้าวันนี้คุณรู้แก่นคุณรู้ว่าต้องทำยังไงให้คลิปไม่ไม่แห้งไม่แล้งแล้วข้อที่หนึ่งนั่นก็คือปรับ
อืม <chuckles> อ๋อ อืม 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 ใช่
inner ทั้งตัวซี
อืม
อี โอ
ครับ
และตัวลูกน้อง อันแรกก็คือความอินในตัวสินค้า
อืม
ความอินในสิ่งที่เราจะไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าจริงๆ
อืม
ไม่อินกับตัวสินค้าแต่อยากขายแต่ยังไม่อินอ่ะยังไม่ได้แบบเข้าน้ำเข้าเนื้อ แต่เราบังคับให้คนที่ยังไม่ได้ดูแล้วยังไม่ได้รู้อะไรเลย ให้เขาอินเขาจะอินได้ยังไง แล้วคุณไปบังคับลูกน้อง
อืม
คุณบังคับใครไม่ได้ในโลกเนี่ย
ใช่
แม้แต่กระทั่งตัวคุณยังบังคับไม่ได้ เราจะไม่บังคับใครให้มาอิน ลูกน้องเรามีใจที่ให้ ไลฟ์ตรงเนี้ยของครูบ็อบบี้ ฉันจะตัดออกมาเป็นคลิปสั้น ลูกศิษย์ของครูบ็อบบี้จะตื่นรู้กับตรงนี้แหละ ฉันจะตัดอันนี้ไปให้ถ้าลูกน้องคุณมี
อืม อืม
mindset แบบนี้นะ จบ
อืม ไปข้อสองอะไรครับทุกคน คือคุณต้องรู้แก่น รู้หลักในการทำคลิป
ลูกน้องก็ใหม่เจ้าของก็ใหม่แล้วคุณจะไปโทษลูกน้องเหรอว่าลูกน้องตัดคลิปมาแล้วไม่ดี
ครับ อืม
ขนาดคุณยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
อืมเออว่ะ จริง
คุณยังไม่รู้เลยว่าอันไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังแก้ได้นะน้องครูคิวถ้าสมมติว่าเราพูดไหลเราพูดตาม step พูดไหลไปแต่ลูกน้องเราอะเข้าใจแก่นตอนนี้น้องเขามีเทคนิคละสามวิแรกควรจะทำยังไงสิ่งแรก
ครับ อ่าพูดไหลไป อือฮึ อืม
hook เขาให้อยู่ดึงเขาให้อยู่ในสามวิแรกหนึ่งดึงด้วยหัวข้อสองคำพาดหัวเอาง่ายๆ
อืม ใช่
hook ด้วยปัญหาของลูกค้าใช่
แล้วคุณไม่ต้องใช้คำที่เว่นเวอร์หรือว่าศัพท์ที่มันงงยากที่ต้องมาแปลไทยเป็นไทยอีก
อืม step ที่สอง
ครับ
ให้คุณ frame เขาทำให้เขารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเขายังไง ถ้าเขาบอกเออเป็นเป็นเป็น
อืม
จุดนี้แหละเป็นจุดที่เราต้องขยี้เนาะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น how to หรือวิธีการแก้ปัญหานั้นนะที่คุณบอกตอนต้นคลิป
ใช่ อืม
เอาหัวข้อคลิปของคุณอ่ะคือเรื่องอะไร
อืม
คุณก็บอกวิธีการหนึ่งสองสามตาม step ที่คุณเข้าใจในสายที่คุณทำอยู่
จริงมันจะมีขั้น how to อีกนิดนึงก็คือ switch ให้ smooth tie-in ขายสินค้าคุณยังไงอ่ะจะขายไหมหรือว่า
อืม ใช่
call to action ให้เขาทำอะไรสักอย่าง
เพราะถ้าเราไม่บอกเขาก็ไม่ทำได้
แล้วคุณก็จะมาบ่นว่าคุณขายไม่ได้นี่แหละค่ะ
ก็ไม่ขายไง
ก็ไม่ขายไงพอถึงจุดแล้วคุณไม่กล้าขายเพราะคุณไม่กล้าขายมันอาจจะมีเหตุผลก็คือข้อที่หนึ่งคุณไม่อิน
<chuckles> อืม คุณไม่อินคุณอยากไปรู้วิธีการที่ลึกกว่านี้ คุณมาเจอกับเราได้อะในคอร์สอะไรครับ
ใช่
พี่ว่าพี่บอก
คอร์ส Book Coaching เอส
เลย
เอ็ม อี ออนไลน์จัดในวันที่ยี่สิบสี่
โอ้โห
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะทุกคนคลิปหนึ่งคลิปไม่จำเป็นต้องตัดหนึ่งวัน
ครับใช่
วันนี้เทคนิคนี้ถ้าคุณทำตอนนี้
โอเค
คุณก็เก่งตอนนี้ทำได้เลยนะคะทุกคน